สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตพรแต้โง่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมนะคะฟาร์มเห็ดถั่งเช่าของ Young Smart Farmer สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ น้องอามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดีค่ะ
สู่ฟาร์มเห็ดถั่งเช่าACX Herb Cordyceps Farm นะครับ วันนี้มาถึงที่ฟาร์มเลยนะครับผม
ค่ะ นี่นะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะของน้องอาร์มนะคะ Young Smart Farmer เรานะคะ จะขออนุญาตน้องอาร์มพาเข้าไปเยี่ยมชมข้างในเลยได้ไหมคะ
โอ้ยินดีเลยครับผม เดี๋ยวเชิญตามมาด้านนี้เลยครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลทรัพย์เจริญนะครับ ชื่อเล่นน้องอาร์มนะครับ เป็น Young Smart Farmer อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นผู้จัดการฟาร์มเห็ดถั่งเช่า ACX Herb Cordyceps Farm จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะน้องอาร์มคะช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยยังไงถึงได้มาทำฟาร์มเห็ดถั่งเช่า
อ๋อคือเริ่มแรกเลยเกิดยายป่วยก่อนครับยายผมอายุ82ก็เป็นโรคคนแก่ครับเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลครับมาครบทุกโรคเลยคราวนี้เวลาปีใหม่ทีนึงไปเยี่ยมญาติก็จะซื้อของไปฝากให้เนาะแต่ก่อนก็จะเป็นพวกซุปไก่พวกแบรนด์อะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็เลยมองว่ามันมีอะไรบำรุงร่างกายนอกจากพวกนี้อีกไหมครับก็ไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะก็มาเจอเป็นถั่งเช่าครับซึ่งสรรพคุณของถั่งเช่าเยอะมากครับตอน search ข้อมูลนั้นแล้วก็มีงานวิจัยรองรับเป็นร้อยๆกว่า150งานวิจัยเลยครับ ก็เลยอยากจะซื้อให้ยายทานแต่ตอนประมาณ10กว่าปีที่แล้วโลละกิโลละ500,000 บาท
โอ้โหแพงมากเลยนะคะ
ครับซึ่งมันแพงมากครับก็ไม่มีตังค์ซื้อครับบอกตรงก็เลยด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นก็แค่ถั่งเช่าแค่เห็ดครับเราก็เดี๋ยวลองปลูกเองก็ได้ปลูกแล้วให้ยายทานครับก็ไปศึกษาข้อมูลวิธีการเริ่มจากตรงนั้นครับทั้งตำราในประเทศต่างประเทศครับ
อืม
แล้วก็มีไปอบรมตามมหาลัยต่างๆอย่างมเกษตรมเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับก็ได้ความรู้มาแล้วก็เริ่มทดลองเลี้ยงถั่งเช่าครับ
น้องอาร์มเนี่ยเป็น Young Smart Farmer ของ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ทีเนี้ย ในการอบรม Young Smart Farmer เนี่ยน้องอาร์มได้แนวความคิดอะไร มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราบ้างไหมคะ
ครับก็ได้ความคิดเยอะเลยครับคือไปอบรมทางนั้นเนี่ยเราก็ได้แนวความคิดใหม่ๆครับเลยเอามาต่อยอดขอเป็นผลิตภัณฑ์ ครับตัวใหม่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีแค่ตัวนี้ครับก็คือมีแคปซูลมีชา มีกาแฟถั่งเช่าครับทีนี้เนี่ย พอไปอบรมมาเนี่ย เราก็คิดว่าเราจะเอามาต่อยอดธุรกิจเป็นอะไรได้บ้างก็คือของเราเนี่ยมันมีสายพันธุ์ถั่งเช่าสีขาวใช่ไหมครับพอถั่งเช่าสีขาวเราไปตรวจเราพบว่ามันมีกลูตาไทโอนซึ่งเป็นกลูตาธรรมชาติจากต้นเขาเลยกลูตาไทโอนก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณบำรุงผิวพรรณ
อืม
ให้ผิวพรรณสดใสเป็นปักทีนี้เนี่ยพอมันมีสารตัวนี้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอามาทำเป็นเครื่องสำอางได้ครับ
อืม
หลังจากที่ไปอบรม Young Smart มาเราก็เลยเอามาทดลองตัวแรกก่อนครับเป็นสบู่
ก็คือ
ถั่งเช่าใช่ครับ ผลปรากฏว่าผลตอบรับดีมากครับพอได้สบู่ก็เริ่มต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นครีมบำรุงผิวหน้า
อืม
ครับทาตอนเช้าตอนเย็นครับแล้วก็เป็นตัวนี้พัฒนามาอีกก็เป็นเซรั่ม
เซรั่ม
ใช่เซรั่มทาก่อนนอนครับก็จะมีแบบเป็นกระปุกแล้วก็อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นซอง เซรั่มเป็นแบบซองครับเป็นแบบขนาดทดลองตัวนี้เป็นครีมกันแดด
อืม ตัวนี้ขนาด
บำรุงผิวครับSPF 50 PA บวกๆครับ แล้วก็พอโฆษณาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ เรามาต่อยอดธุรกิจครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยเป็น ยาสีฟันถั่งเช่า
อืม
แต่ว่าของเราจะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะเป็นแบบหลอด
อ่าค่ะ
เป็นเดี่ยวมาเป็นครีมใช่ไหมครับคราวนี้ของเราทำเป็นเม็ดครับนี่ครับ
เวลาใช้ยังไงคะเนี่ย
เวลาใช้ก็เอาใส่ปากเคี้ยวๆครับแล้วก็แปรงสีฟันแปรงได้เลยไม่ต้องใช้น้ำ
อ๋อ อืม
ประหยัดน้ำด้วย ครับ
อืม
นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่
อ่า ที่พี่เห็นเนี่ยไอ้ตัวนี้คือรางวัลอะไรคะ
ครับตัวนี้เป็นรางวัล APEA ครับก็คือ Asia Pacific Enterprise Award ครับเป็นรางวัลถั่งเช่าดีเด่นอันดับหนึ่งของเอเชีย ครับก็คือ ฟาร์มเราได้มาตรฐานISO 9001เวอร์ชัน2015 ครับเป็นฟาร์มเดียวในประเทศไทยเลยที่ได้มาตรฐาน ISO ใช่ครับแล้วก็สินค้าทุกตัวของเรามีอย.หมดอย่างเครื่องสำอางก็มีเลขจดแจ้งหมดทุกตัวครับแล้วก็
อืม ที่ได้
ล่าสุดเราได้ มาตรฐานฮาลาลครับ
อืม
มีมาตรฐานฮาลาลด้วยก็คือ
ค่ะ มุสลิมก็ทานได้
ใช่ผมอิสลามมุสลิมทานได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาว
อืม
ใช่ครับนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เรายังได้มาตรฐาน GAP ด้วยครับมาตรฐานฟาร์มของ GAP แล้วก็ตอนนี้กำลังยื่นขอมาตรฐานเกษตรอินทรีย์อยู่ครับอยู่ในระหว่างการดำเนินงานครับ
ค่ะน้องอาร์มแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่จะสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนคะ
ครับก็สามารถมาซื้อได้ที่ฟาร์มเลยครับฟาร์มเราตั้งอยู่บ้านเลขที่ 15/3 หมู่ 16 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อผมได้ตรงนะครับเบอร์ 081-568-0999 ครับน้องอาร์มนะครับแล้วก็ของเราจดทะเบียนเป็นบริษัทก็จะมีเพจของเรานะครับแล้วก็มีแอดมินนะครับคอยตอบคำถามลูกค้าแล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่มีวันหยุดครับ